ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่น toshiba มาดูอาการกัน ไฟไม่เข้า ครับ เดี๋ยวมาตรวจเช็คกันเลย เรามาเช็คไฟเข้ากัน ไฟ 220 โวลต์ AC ตั้งมิเตอร์ไปที่ 250 AC วัดไฟเข้า วัดไฟเข้า ไฟเข้า เบรกเกอร์ ไฟออกเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ไม่มีไฟออกครับ เบรกเกอร์เสียครับ เราเปลี่ยนเบรกเกอร์แล้ว ไฟเข้า เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ไฟ LED ไฟไม่ติด ไฟ3หลอดไม่ติดสักหลอด สวิตช์ก็ปิดเปิด ก็ไม่ติด อันนี้มาดู เรามาวัดเทอร์โมฟิวส์ 2ตัวนี้ ตั้งมิเตอร์ไปที่ค่าโอห์ม R คูณ 1 วัด มี2ตัว ตัวแรกไม่เสีย ตัวแรกขึ้น ตัวที่สองไม่ขึ้น ขาด แต่ว่าตัวที่สอง มันมีปุ่มกด ปุ่มมันเด้ง ลองกดดู กดลงไปแล้ว วัดดูอ๋อได้ใช้ได้ แสดงว่า เทอร์โมมันเด้งเทอร์โมมันตัด เทอร์โมตัด เดี๋ยวลองใหม่ หลังจากเรา กดสวิตช์ thermo fill เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองดู ไฟติดแล้ว เป็นไฟ ELCB หลังจาก หลอดไฟติดแล้ว เรามาดูว่าหม้อต้มทำงานไหม มาดูที่เซ็นเซอร์น้ำเข้าเป็นแม่เหล็ก เราใช้แม่เหล็ก test ไขควงตัวนี้ปลายเป็นแม่เหล็ก ลอง test ดู เรา test แล้ว หลอดต้องสว่างเป็นหลอด โหลด หลอดโหลดไม่ติดแสดงว่าหม้อต้มไม่ทำงาน มาดูกันว่า อะไรเสีย volume ไม่เสีย เห็นว่าจิ้งจก เข้าไปทำรังตายไปหนึ่งตัว ปิ้นไหม้เลยครับ เช็คดูว่ามีอะไรช็อตอยู่ ทำการเปลี่ยนไดแอก เป็น DB4 ครับ ล้างด้วยทินเนอร์ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการตรวจเช็ค หม้อต้ม ว่าหม้อต้มทำงานไหม เปิดเครื่อง หลอดไฟติดแล้ว ตัวนี้ จะเป็นเซ็นเซอร์น้ำ น่าจะเป็นเซ็นเซอร์แม่เหล็ก ใช้แม่เหล็กของไขควงลอง test ดู ติด เวลาน้ำเปิดน้ำเข้าข้างในจะเป็นทุ่นแม่เหล็ก ทุ่นแม่เหล็กก็จะขยับเข้าไปหา เซ็นเซอร์แม่เหล็กตัวนี้สีดำ มันก็ จะต่อวงจร ต่อวงจรแล้ว แกดูหลอดไฟ หลอดไฟจะติด มันเป็นหลอดโหลดหม้อต้ม เราลองโดยไม่มีน้ำไม่ได้ ต้องใช้หลอดในการ test ถ้าหากว่าเราลองเสียบต่อโดยตรง โดยไม่มีหลอดโหลด หม้อต้มจะร้อนจนไหม้ เพราะฉะนั้นห้าม test โดยไม่มี หลอดโหลดเด็ดขาด ครับมาลองเครื่องกัน ไฟ standby ติดแล้ว อันนี้เปิดน้ำ เปิดน้ำ ไฟหม้อต้มติดสีแดง ลองปิดดู เปิดใหม่ ครับ สรุป เครื่องนี้ เบรกเกอร์เสีย เทอร์โมฟิวส์ตัด ไดแอกเสีย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ